ดวงคนราศีธนูช่วงเมษายน 2568 การงาน ชาวราศีธนูจะมีวิสัยทัศน์กว้างไกลและความกระตือรือร้นในการทำงานเป็นช่วงที่ดีสำหรับการวางแผนระยะยาวหรือการเริ่มต้นโครงการใหม่อาจมีโอกาสได้เดินทางเพื่อติดต่องานหรือเข้าร่วมการประชุมที่สำคัญความสามารถในการสื่อสารและการถ่ายทอดความคิดจะเป็นจุดแข็งของคุณ การเงินมีแนวโน้มที่ดีมีโอกาสได้รับรายได้จากการลงทุนหรือการทำธุรกิจแต่ควรระวังการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยหรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงเกินไปการวางแผนการเงินระยะยาวและการขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญจะเป็นประโยชน์ ความรักของชาวราศีธนูจะเต็มไปด้วยความสนุกสนานและการผจญภัยคนที่มีคู่อาจมีแผนเดินทางหรือทำกิจกรรมร่วมกันการแบ่งปันประสบการณ์ใหม่ๆจะช่วยเสริมความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นคนโสดมีเสน่ห์และมีโอกาสพบคนที่มีความคิดและความสนใจคล้ายกันอาจเกิดความสัมพันธ์ที่ก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ครอบครัวความสัมพันธ์ในครอบครัวจะอบอุ่นและมีความสนุกสนานอาจมีการวางแผนท่องเที่ยวหรือทำกิจกรรมร่วมกันการแบ่งปันความคิดและความเชื่อจะช่วยสร้างความเข้าใจที่ดีขึ้นอาจมีข่าวดีเกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวที่อยู่ห่างไกล สุขภาพโดยรวมอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ควรระวังปัญหาเกี่ยวกับสะโพกและต้นขาการออกกำลังกายกลางแจ้งและการเดินทางจะช่วยให้รู้สึกสดชื่นและมีพลังงานควรระวังการรับประทานอาหารมากเกินไปหรือการดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณมาก ที่อยู่อาศัยอาจมีการปรับปรุงหรือขยายพื้นที่บ้านให้กว้างขวางขึ้นการสร้างพื้นที่สำหรับการศึกษาหรือการทำกิจกรรมที่สนใจจะเป็นประโยชน์ผู้ที่กำลังมองหาบ้านใหม่อาจพบตัวเลือกที่ตรงใจในช่วงกลางเดือนการย้ายไปยังสถานที่ที่ห่างไกลหรือต่างประเทศอาจเป็นประเด็นที่น่าสนใจ เพื่อนฝูงความสัมพันธ์กับเพื่อนจะเต็มไปด้วยความสนุกสนานและการแบ่งปันอาจมีการเดินทางหรือทำกิจกรรมผจญภัยร่วมกันการพบปะกับเพื่อนใหม่ที่มาจากต่างวัฒนธรรมหรือมีภูมิหลังที่แตกต่างจะเปิดมุมมองใหม่ๆให้กับชีวิตการพบปะกับเพื่อนใหม่ที่มาจากต่างวัฒนธรรมหรือมีภูมิหลังที่แตกต่างจะเปิดมุมมองใหม่ๆให้กับชีวิตการเรียนรู้และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นจะมีความสำคัญ คดีความไม่มีอิทธิพลโดดเด่นในเดือนเมษายนสำหรับผู้ที่มีคดีความควรระมัดระวังเอกสารและสัญญาต่างๆอย่างรอบคอบการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายจะช่วยป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้นได้
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ